มาเลยเพื่อน ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็ ข้าวเหนียวหมูทอดแต่ว่าแถมด้วยซุปเห็ด มาเนี่ยมากินซุปเห็ดกับ Vivi เนี่ยนี่ กล่องข้าวเอา กล่องข้าว ข้าวสุกยังไปดูซิข้าวสุกยังไปดูซิ มาเด้อ น้องๆจากช่องคุณ น้องหญิงใหญ่ดูซิข้าว ข้าวสุกยังนี่ สุกยัง เราต้องข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆดำฟอร์ม โถฟอร์มบัมบูส ไทย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียวร้อนๆจะตักกำลังเตรียมค่ะเตรียมกระติบข้าว ต่อเนื่องแค่นี้นะคะเราไม่ต้องไปทาน เยอะเราเสียดายของเราก็ต้อง แต่ก็มีซุปเห็ดกับผักลวก ผักลวกมี <laughs> แครอทเศษๆแถมให้สีสันแล้วก็มีผักกาดขาวลวก ผักกาดขาวลวก ผักลวกกับซุปเห็ดเข้ากันปะนัง ซุปเห็ด ซุปเห็ดใส่ ปลาทู ซุปเห็ดคือดำดำมันนัวน้ำปลาร้ามันก็เลยดำ แถมด้วยเมื่อวานยังทานไม่หมด แถมด้วยหมูทอดหมูทอดเอามาอุ่นแล้วค่ะเอาไปอบแล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แหละเนาะ จวดจวดฟาดไปฟาดไป ฟาดไปฟาดไปข้าวเหนียวเดี๋ยวตักใส่ตรง นี่จะตักใส่ก่อนจะตักใส่กล่องข้าวก็ต้องเอาพลาสติกรองก่อนนะคะ กัน ว่าเมืองหนาวมันร้อนมากดู ฟาดบึมฟาดบึม เดี๋ยววิจะเทลงไปให้ดู ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะดำเคปไรนิกโถ บัมบู ไปแล้วเด้อปีหน้าก็สิเป็นหนึ่งอยู่ไทยแล้วค่ะ เกษียณแล้วบายบาย เมนูนี้ชอบไหม ซุปเห็ดเดี๋ยว Vivi จะเอาข้าวเหนียวร้อนๆมา ตุ้ยมาคุยกับซุปเห็ด ซุปเห็ดกับลวกปลานะคะ เสียง อะไรเสียงเพลงแล้วก็มียังเหลืออยู่เมื่อวาน แต่วันนี้ทำซุปเห็ด ซุปเห็ดกับลวกผักไหมจ้ามันแซ่บแซ่บ อิจฉาน้อง ใส่ก็ทำซุปเห็ดเนาะไปเลยไปลุยกันเลยค่ะ